สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าเปิดเผย ท่านผู้ชมครับ คำว่าเปิดเผยหมายถึงเงื่อนไขข้อหนึ่งที่รัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมสภากำหนดบังคับไว้สำหรับการดำเนินการตามกระบวนการทางรัฐสภาและการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ รวมทั้งการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ ตัวอย่างเช่นการประชุมสภาโดยเปิดเผย การลงคะแนนโดยเปิดเผย การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาธารณะ การเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน และการเปิดเผยสิ่งสื่อสารที่บุคคลมีติดต่อถึงกันเป็นต้น ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมสภาได้บัญญัติและกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเผยไว้หลายกรณีซึ่งพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ 1. การประชุมสภาผู้แทนราษฎร การประชุมวุฒิสภา และการประชุมร่วมกันของรัฐสภาย่อมเป็นการเปิดเผยตามลักษณะที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมของแต่ละสภา แต่ถ้าคณะรัฐมนตรีร้องขอหรือสมาชิกของแต่ละสภาหรือสมาชิกของทั้งสองสภารวมกันมีจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 4ของแต่ละสภาหรือของทั้งสองสภารวมกันแล้วแต่กรณีร้องขอให้ประชุมลับก็ให้ประชุมลับ 2. การเปิดเผยสิ่งสื่อสารที่บุคคลมีติดต่อถึงกันจะกระทำมิได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายเฉพาะเพื่อรักษาความมั่นคงแห่งรัฐ 3. บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับทราบข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยราชการหรือหน่วยงานของรัฐ เว้นแต่การเปิดเผยข้อมูลนั้น จะกระทบต่อความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยของประชาชน หรือส่วนได้เสียอันพึงได้รับความคุ้มครองของบุคคลอื่น 4. ประธานรัฐสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานวุฒิสภา ต้องจัดให้มีการบันทึกการออกเสียงลงคะแนนของสมาชิกแต่ละคน และเปิดเผยบันทึกดังกล่าวไว้ในที่ซึ่งประชาชนอาจเข้าไปตรวจสอบได้ 5. มติของสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งและการลงมติเช่นว่านี้ให้กระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผย 6. วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญอย่างน้อยต้องมีหลักประกันขั้นพื้นฐานเรื่องการพิจารณาคดีโดยเปิดเผย 7. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ได้บัญญัติว่าบัญชีและเอกสารประกอบแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ยื่นต่อคณะกรรมการปปช.ให้เปิดเผยให้สาธารณชนทราบโดยเร็ว แต่บัญชีของผู้ดำรงตำแหน่งอื่นห้ามมิให้เปิดเผยแก่ผู้ใด แต่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ได้บัญญัติเพิ่มให้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาด้วย แต่ยังห้ามมิให้เปิดเผยบัญชีของผู้ดำรงตำแหน่งอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมการและตุลาการในองค์กรอิสระประธานศาลรัฐธรรมนูญหรือผู้บัญชาการเหล่าทัพ 8. คำสั่งและคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้เปิดเผยและเป็นที่สุด 9. การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่ 1 ขั้นรับหลักการของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้ใช้วิธีเรียกชื่อและลงคะแนนโดยเปิดเผย 10. การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่ 3 ขั้นสุดท้ายในการเห็นชอบให้ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมออกใช้บังคับให้ใช้วิธีเรียกชื่อและลงคะแนนโดยเปิดเผย 11. การออกเสียงลงคะแนนในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้กระทำเป็นการเปิดเผย แต่เมื่อสมาชิกเสนอญัตติโดยมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า 20 คนขอให้กระทำเป็นการลับจึงให้ลงคะแนนลับแต่สำหรับข้อบังคับการประชุมวุฒิสภานั้นถึงแม้จะมีสมาชิกเสนอญัตติโดยมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า 20 คนให้กระทำเป็นการลับแล้วถ้ามีสมาชิกอื่นคัดค้านและมีผู้รับรองมากกว่า1 ใน 3ของจำนวนสมาชิกที่เข้าประชุม ก็ให้ลงคะแนนโดยเปิดเผย 12. ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรกำหนดว่าการเปิดเผยรายงานการประชุมลับให้คณะกรรมาธิการกิจการของสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาและเสนอความเห็นเพื่อให้สภามีมติว่าจะเปิดเผยหรือไม่ 13. ข้อบังคับการประชุมวุฒิสภากำหนดไว้ว่าการเปิดเผยรายงานการประชุมลับ ให้คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการของวุฒิสภาพิจารณาและเสนอความเห็นเพื่อให้วุฒิสภามีมติว่าจะเปิดเผยหรือไม่ คำว่าเปิดเผยนี้ตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า public หรือ disclose ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าเปิดเผยก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ